วันนี้เราจะมาแกะ majorette กันนะคะ เราไปเจอมาจากใน เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ
รหัสอะไร
I don't know ยูเป็นคนเลือกนี่คะ
สองเจ็ดศูนย์หกสองสอง อุ้ย
มันจะเป็นรถอะไรนะ
<laughs> ไม่รู้เห็นในกลุ่มบอกเป็นสีทอง เราก็ไม่รู้ว่าทองทองทองอะไรหรือเปล่า จะเกลือหรือจะทองหรือจะเกลือนะครับ แกะเลยครับ
ระวังมือ
จะทองหรือจะเกลือ
เราจะได้รู้ว่า ทฤษฎีของเขาใช่หรือเปล่า
อืมก็ไม่เคย ไม่ค่อยไม่ไม่เคยซื้อไงล้อแรกเนาะ ล้อแรกเลยอะ ไม่รู้จะเกลือ โอ้แกะยากมันการคนแหกอ่ะลุ้นลุ้น
ไม่ยากหรอก ข้างนี้แกะข้างนี้ ต้องแกะข้างนี้ต้องหักอันนี้หรือเปล่าตุ่นๆเนี่ย
เรามาลุ้นเออต้องหักไงแต่ลุ้นก่อนไง เดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่ง
ระวังมือนะ
จะได้รู้ไปเลย ตัดยากว่ะ
มันเป็นตัวล็อกหรือเปล่ารู้หรือยัง
เป็น cable tie โอเค
ได้ไหม จะทำได้ไหม
เรามาลุ้น
ทำได้หรือเปล่า
พร้อมๆกัน <laughs> ว่าไม่ใช่
เฮ้ยสีทองจริงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทองทองจริงเฮ้ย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  เฮ้ยใช่เลย
เขาไม่หลอกเรานะคะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ คาเมโล คาเมโลสีทอง เฮ้ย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  คาเมโล นี่สองสอง ไหนวะ นี่นี่ นี่เชฟโรเลตคามาโล สีทอง คันแรกเลยเนี่ย
มันมีกี่คันที่เราไปดูอ่ะสองเหรอ
อียา มีสองแต่อีกอันหนึ่งไม่ใช่รหัสนี้
อ๋อ
อียาทองจะลอกไหมเนี่ย ไม่กล้าจับแรงกลัวลอก
อ่า
เฮ้ยเปิดประตูได้ไหม เฮ้ยเปิดประตูได้ เชี่ยเปิดได้ป่าวะ อุ้ยพูดเขากล่องไม่ใช่ไม่สุภาพ เฮ้ยล้อยาง เออมันเป็นล้อยางนี่นี่ว่ะ เฮ้ย
ประสบผลสำเร็จ
ตามทฤษฎีถูกล้อแรกกระโดนซะแล้ว
หลังจากที่เราศึกษามานาน
อืมหลังจากที่ไม่มั่นใจว่าจะเอาดีไม่เอาดีอะไรอย่างงี้ โอเค
หยิบจับอยู่นะ
เดี๋ยว หาเจอล้อหน้า
จะมาขายแล้วทีเนี้ย
เอามาลุ้นกันใหม่อันนี้มีใครจะเอฟไหมคันนี้ ไอ้ยา ไปแล้วจ้า